สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำขนมปังกันค่ะ นี่เลยหน้าตาที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ที่ยังแหว่งแหว่งไปเนี่ยคือจอยกินไปแล้วนั่นเองนะ จะบอกว่าขนมปังตัวนี้นะคะอ่ะทุกคนดูนะ พอจอยกดลงไป เห็นไหมว่าเขาไม่ยุบตัวนะคะ จะบอกว่าขนมปังที่จอยเอามาทำนะคะ สูตรนี้นี่คือใช้เวลาในการนวดน้อยมากแค่ ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ ทุกคนก็จะได้ขนมปังหน้าตาแบบนี้แล้วนะ เอาไว้ทานนะคะ กับกาแฟกับอะไรก็ได้เลยแล้วแต่ทุกคนเลยนะคะอ่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมของเราวันนี้นะคะ จะมีนมอุ่น สองร้อยมิลลิลิตร น้ำตาลทราย ยี่สิบ กรัม ยีสต์แห้ง ห้า กรัม เกลือ ครึ่งช้อนชา น้ำมันพืช หนึ่งช้อนโต๊ะ วันนี้จะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ แป้งขนมปัง สองร้อยสี่สิบ กรัม และส่วนสุดท้ายนะคะ คือส่วนที่เราเอาไว้ทาหน้าขนมปังก่อนอบและหลังอบค่ะ ก็จะเป็นเนย สิบ กรัม และนมจืด สิบ กรัมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ทำกันต่อเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะทำการใส่เป็นนมอุ่นลงไปค่ะ ตามด้วยยีสต์ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำมันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราคนเล็กน้อยค่ะ เพื่อทำการกระตุ้นยีสต์ให้เขาทำงานนั่นเองนะ หลังจากนั้นนะคะ จอยจะทำการร่อนแป้งใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยเกลือป่นค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันเลย อันนี้เราก็จะนวดนวดเขาสักประมาณ ห้า นาทีนะคะ ใครจะใช้มือนวดเลยก็ได้นะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็เอาพลาสติกแรปอะค่ะ ปิดหน้าขนมปังไว้ นี่ค่ะ แล้วเราก็ทิ้งไว้ หกสิบ นาทีค่ะ ตอนนี้จอยก็ได้พักแป้งนะคะ ครบ หกสิบ นาทีแล้วนะ จะบอกว่าเขาฟูขึ้นมาแบบเป็นเท่าตัวเลยนะคะเราก็เอาแป้งนะคะ ออกมานวดเลย เดี๋ยวเราจะต้องโรยแป้งนะคะ ไว้บนที่เราจะทำการนวดขนมปังอ่ะ มันจะได้ไม่ติดเนาะ จอยก็ลืมไป แล้วก็ทาบนมือเราด้วยค่ะ อ่ะ แล้วเราก็นวดเลยพอเรานวดไปได้สักแป๊บหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะทำแป้งให้เขาเป็นกลมๆแบบนี้นะ ถ้าขนมปังติดมือเราก็เอามือแบบจับแป้งนะคะ แป้งแห้งนะ นี่ แบบนี้ แผ่แป้งออกนะคะต่อไปนะคะ เราก็จะตัดให้เขาเป็นชิ้นๆนะ อันนี้คือจอยไม่มีที่ตัดแป้งนะคะ ก็เลยใช้เป็นมีดเลยนะ เดี๋ยวจอยจะกะกะเอาเลยนะคะ อาจจะไม่ได้ชั่งอะไรนะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็หยิบขึ้นมาเลย แล้วเราก็จะขมวดขนมปังนะคะ แบบนี้นะ ไปด้านหลังค่ะ ให้เขาเป็นลักษณะกลมๆแบบนี้แล้วเราก็ คลึงให้เขาเป็นกลมๆเลย แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาพักไว้ เดี๋ยวเจ๊ก็จะทำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนเสร็จเลย พอเราทำเสร็จทุกอันแล้วนะคะ เราก็จะเอาตัวขนมปังเนี่ยแหละค่ะ มาวางเรียงใส่ถาดเลย พอเราเรียงเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาพลาสติกแรปค่ะ คลุมไว้เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวจะเอาผ้านะคะ ปิดเขาไว้อีกทีหนึ่งนะ แบบนี้ค่ะ เราจะทำการพักแป้งนะคะ ไว้อีก สิบห้า นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไป สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแป้งกันค่ะ นี่เลย เขาก็จะมีความขยายตัวขึ้นอีกนะคะ ก่อนที่เราจะนำเข้าอบนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการทานมค่ะ ทาไปบนขนมปังเลยนะคะ ให้ครบทุกชิ้นเลย หลังจากนั้นนะคะ เราจะเอาเข้าอบโดยใช้ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ตอนนี้ขนมปังของเราก็สุกแล้วนะคะ พอเราเอาออกมาจากเตาอบแล้วเนี่ยต่อไปนะ เราจะทำการทาเนยละลายนะคะ บนขนมปังเลย อันนี้เนี่ยจะใช้เป็นเนยจืดนะคะ หรือว่าใครเนี่ยจะใช้เป็นเนยเค็มก็ได้ค่ะ แล้วก็จะทาข้างบนแบบนี้เลย ให้เขาเป็นเงาเงาสวยๆเนาะ เท่านี้นะคะเราก็ได้ขนมปังนะคะ นุ่มๆเนี่ยไว้ทานกับกาแฟหรือโอวัลตินตอนเช้านะคะ หรือว่าใครเนี่ยจะเอาไปจิ้มกินกับนมข้นหวานหรือว่าสังขยาก็ได้นะคะ ตอนนี้เขายังมีความร้อนอยู่นะ เดี๋ยวจะจะรอให้เขาเย็นสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวจะจะมาให้ทุกคนเนี่ยดูเนื้อขนมปังกันค่ะว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อขนมปังกันนะคะว่าเป็นยังไงนะ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ เนื้อเขามีความนุ่มอยู่นะ อันนี้จะทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วให้เขาแบบเย็นลงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดู จอยว่าเนื้อก็โอเคอยู่นะทุกคน เพราะว่าสูตรเนี้ยค่ะ มันไม่ได้ใช้เวลานวดนานเลยนะ อย่างน้อยๆแค่ห้านาทีเองนะคะ จากที่ทุกคนเห็นจอยนวดนะ นี่ทำเอาไว้ทานกับกาแฟอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อย่างที่จอยบอกนะคะ นี่เลย เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะจอยก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะพลาดชมคลิปใหม่ๆของจอยเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ